ในดินแดนที่กว้างใหญ่และไพศาลในโลก Minecraft แห่งนี้นะครับ ผมนั้นต้องเอาชีวิตรอดในโลก Minecraft แห่งนี้ไปให้ได้ หนึ่งร้อย วัน story และในวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญก็คือน้องวีนะครับที่จะมาเล่นกับเราในวันนี้ แนะนำตัวหน่อยครับน้องวีเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับพี่ผมวีนะครับผมก็เล่นกับพี่บอมนะครับแล้วก็เล่น Survival เอาชีวิตรอดกันนะครับผม
โอเคครับผมเรามาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่น้องวีเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็จะทำการตัดต้นไม้นะครับ แล้วก็จะฟาร์มของเล็กน้อยจากชิ้นส่วนที่เรานั้นได้ craft กันมานะครับผมและต่อจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำการฆ่าแกะนะครับผมก็จะทำการ craft เป็นที่นอนสำหรับคืนนี้นะครับผมก็ตอนนี้นะครับมีห้าขนแกะแล้วนะครับขาดอีกหนึ่งขนแกะผมก็ได้ทำการตามล่าแกะอีกหนึ่งตัวนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็เจอมันและทำการฆ่ามันนะครับผม อ้าวสวัสดีครับน้องวีเป็นไงบ้างครับเพิ่งเข้ามาเหรอขออภัยด้วยนะครับ คือพอดีน้องวีผมอาจจะอัดคลิปแบบไม่ค่อยได้มีเสียงน้องวีเท่าไหร่นะเพราะว่าผมอัดคลิปนะครับผมแต่ว่ามันไม่เข้านะครับผมเลยต้องแบบนี้นะครับผมก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับน้องวีค่ำคืนเข้ามาถึงพระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้วนะครับทุกคนผมนั้นโชคดีครับที่ได้เจอหมู่บ้านผมและน้องวีนะครับได้เดินทางไปที่หมู่บ้านเพื่อที่จะทำการอาศัยพักคืนในคืนนี้เราจะพบกับอะไรกันบ้างนะครับไปรับชมกันต่อได้เลยครับผม ในเช้าวันที่สองนะครับเราได้แยกย้ายกันไปเพื่อที่จะออกตามล่าแล้วก็หาทรัพยากรมาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะทำการออกจากหมู่บ้านนี้นะครับผมก็ได้ทำการหาทรัพยากรนะครับจังหวะนี้เราก็มีการขุดหินลกเหมือง แล้วก็ทำอะไรอีกมากมายเลยนะครับเฮ้ย skeleton ไม่นะไม่นะนี่ก่อนทุกคนอุ้ยอุ้ยมันยิงผมหมดทุกคนเฮ้ยไม่นะ โอเคมีบ้านอยู่นะขอเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค อ๋อถึงว่าเรา ไปได้ยังว่าไปได้ยังว่า เฮ้ยมันตามมามันตามมา เดี๋ยวกินเพิ่มเลือดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปสู้กับมันนะตอนนี้ ไม่ไหวจริงนะ skeleton มันมาได้ไงวะตอนเช้าเช้าเนี่ย มันไม่ติดไฟเหรอทุกคนเออทำไมมันผมไม่ได้ออกมานะครับแล้วก็ไปหาทรัพยากรที่หมู่บ้านนะครับ คือผมจะดูแถวบ้านนะว่ามีอะไรให้ผมนั้นใช้บ้างนะผมก็เลยไล่ไปตามบ้านเลยนะฮะแต่ว่าก็ไม่พบอะไรนะผมก็เลยกลับไปที่บ้านของผมเฮ้ยขุดมันเหรอขอขุดด้วยดิขอมันหน่อยนะครับขอมันหน่อยขอมันหน่อยโอเค thank you so much มีอะไรให้ผมเลือกหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีกล่องเปล่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะต้นไม้ไปแทนแล้วกันนะครับค่าค้นโอเคเม็ดพืชเอาอีกหนึ่งอีกสามโอเคไปแล้วนะครับลุงเฮ้ยมีประตูหลังด้วยเหรอเนี่ยว้าวนี่เป็นที่ตกปลาเหรอเนี่ยฮัลโหลโอเคบ้านนี้ล่ะมีอะไรให้ผมค้นหรือเปล่าไม่มีนะโอเคกินมันฝรั่งก่อนต้องการที่จะกินละโอเคเต็มแล้วไม่มีเหรอบ้านนี้โอ้โหแถวนี้มันเป็นอะไรกันหมดวะเนี่ยไม่มีสมบัติเลยเหรอโอเคออกมาก่อนแล้วกันตรงนี้ล่ะสุดท้ายแล้วนะไม่มีอะไรโอ้แห้งเลยว่ะบ้านนี้ไม่มีอะไรเลยหรอแบบสมบัติสมบัติอะไรพวกนี้ไม่มีกันเลยหรอโอเคดีอยู่ที่มีฟางเราจะไปคราฟขนมปังกันนะครับผมและต่อจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการคราฟขนมปังแล้วทุกคนก็ได้ประมาณยี่สิบเอ็ดอันนะครับก็ดีอยู่นะที่ได้มาเนี่ย ได้เวลาลงเหมืองแล้วครับทุกคนมาขุดเหมืองกันครับผมผมก็จะขุดหินไปก่อนแล้วกันนะครับอะไรเนี่ย Minecraft สิบห้าบล็อก what คืออะไรวะเนี่ยโอเค และต่อจากนั้นนี่นะครับ ผมก็ได้ทำการตามล่าแร่เหล็ก แล้วก็ถ่านหินนะทุกคนเพื่อที่จะทำการคราฟไฟทอร์ชแล้วก็จะลงเหมืองกันยาวๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่พบนะครับสำหรับถ่านหินก็ต้องการที่จะหายากพอสมควรเลยนะครับ ก็ไปดูตามหินแล้วมันไม่เจอข้างบนมีนะครับข้างบนมี เดี๋ยวผมจะต่อบล็อกขึ้นไปแล้วกันนะครับทุกคนผมเนี่ยก็ได้ทำการขุดหินต่อนะครับตอนนั้นครับ ผมก็ได้ทำการคาบไม้ไม่ได้ต่อบล็อกขึ้นไปนะครับ เพื่อที่ทำการขุดแร่หินนั่นเองนะครับ ผมเฮ้ยไม่ใช่ดิแร่ถ่านโอ้โห ผมเริ่มสมองผมเริ่มไปแล้วครับโอเคครับผมหลังจากที่ผมนั้นขุดหินเสร็จได้ขุดถ่านเสร็จเนี่ย เราก็จะลงมานะครับ แต่ว่าอุปสรรคมันก็เกิดขึ้นนะครับผมคุณรู้อะไรไหมครับ ผมขุดมาเนี่ยถ่านแค่เดียวนะครับ แล้วก็ขุดแบบถ่านเนี่ยมันตกลงไปข้างล่างนะครับผมโอ้โห อันเดียวเฉยเลยครับผมผมไม่น่าต่อบล็อกขึ้นมาเลยครับ ไม่คุ้มจริงๆครับถ่านอันเดียว ไปทุกคนเนี่ยผมจะพาไปดูบ้านของผมนะกันนะครับผมก็บ้านผมเนี่ยมันอยู่ข้างบนเนินเขานี้นะครับลองใช้เวลาหน่อยละครับผมนี่ไงครับบ้านผมเป็นไงบ้างครับเฮ้ยไม่ใช่หลังนี้ดิอีกหลังหนึ่งนี่ไงข้างล่างนี้โอเคเจอแล้วโดดไปดีกว่าวะเฮ้ยไม่ดีกว่าเราไม่โดดนะครับผมโอเคข้างในบ้านนี้มีอะไรบ้างอ๋อเป็นที่ตัดไม้นี่เองโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านของผมนะครับเดี๋ยวผมขอไต่ลงไปก่อนแป๊บนึงโอเคนี่ครับบ้านของผมนะครับ เป็นอยู่ตรงภูเขาเลยนะครับโอเคประมาณนี้ต่อจากนั้นนะครับ ผมสองคนเนี่ยก็ได้ทำการตามล่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ผมนั้นจะนำมาเป็นอาวุธเครื่องมือเครื่องใช้ในการเอาชีวิตรอดของผมนะครับ คุณรู้อะไรไหมครับนับต่อจากนี้อีกสิบวันนะครับ มันจะเกิดฝูงซอมบี้อย่างใหญ่หลวงนะครับ พวกเรานั้นต้องเอาชีวิตรอดจากหมู่บ้านแห่งนี้ในการที่เรานั้นต้องซุ่มแล้วก็จัดการซอมบี้ในคืนที่แดงเดือดในวันที่สิบที่ผมนั้นจะมาถึงเร็วนี้นะครับ ทุกคนเตรียมรับชมต่อจากนี้ อี พี ที่หนึ่งผมหวังว่าไม่เกินสอง อี พี ครับผมนั้นและน้องๆเนี่ยจะได้ทำการบุกหลังซอมบี้แล้วก็สู้กับมันไปครับทุกคนโอเคน้องน้องไปอ่าเรามาวางแผนกันก่อนแล้วกันนะครับ น้องไปตัดไม้แล้วกันนะครับแต่พี่จะขุดเหมืองเองโอเคนะโอเคตามนี้นะครับและต่อจากนั้นนะครับผมได้ทำการขุดหินไปยาวๆนะครับโดยการที่เรานั้นจะขุดเป็นขั้นบันไดนะทุกคนมันนั้นใช้เวลามากถึงหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับกับการขุดหินในครั้งนี้ และผมหวังว่าจะได้เจอถ่านและก็เหล็กตามที่ผมนั้นคาดหวังไว้นะครับกับการที่เรานั้นขุดหินในครั้งนี้เพื่อทำการทดสอบหัวใจความเข้มแข็งอดทนต่อการนั้นขุดลงไปนะครับ มันต้องใช้เวลาในการเหมือนคนนี่แหละครับผมถ้าคุณนั้นไม่พยายามไม่มีจุดประสงค์ไม่มีเป้าหมายแล้วนะครับ คุณไม่มีทางที่สำเร็จได้ดังนั้นนะครับทุกคนน้องๆที่เข้ามารับชมหรือว่าดูคลิปนี้อยู่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนั้นมีเป้าหมายแล้วก็ทำให้สำเร็จได้ครับผมเหมือนคลิปนี้นะครับผมนั้นพยายามขุดหินจนถึงก้นบึ้งของหัวใจจริงๆก็คือความสำเร็จนั้นที่ผมนั้นได้เจอถ่านแล้วก็เหล็กตามที่ผมนั้นคาดหมายไว้อย่าลืมนะผมถ้ามีเป้าหมายให้คุณนั้นลงมือทำครับผมโอเคนะครับ และหลังจากที่ผมขึ้นมานะครับ ผมนั้นต้องเจอกับมรสุมฝนฟ้าอากาศฝนนั้นตกลงมานะครับ และผมนั้นต้องเจอกับซอมบี้ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนของผม การต่อสู้ที่ดุเดือด ทั้งการฆ่าฟัน เลือด ศักดิ์ศรี ความเป็นอยู่ การตาย เกิดขึ้นที่นี่แหละครับผมผมได้ทำการขึ้นไปที่บ้านของผมแล้วนะครับ จังหวะนี้ อ่าถึงบ้านแล้วเรา โอเค นอนได้ละอะไรออกเหรอ โอเค เฮ้ย skeleton ไม่นะ ไม่ ออกไป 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 ไม่ ไม่ตุยครับผมเรียบร้อย โอ้โห เกิดไหมครับผมได้เวลานอนแล้วอ๋อเฮ้ยยังไม่ไปเหรอ เรียบร้อย แตกหนึ่งครับผม โอเคสำหรับ อี พี นี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แรกนะครับผม น้องวีก็มาขอขอบคุณทุกคนนะที่มารับชมด้วยนะครับผม น้องวีอาจจะยังไม่ยินเสียงตอนนี้นะ อาจจะยัง อี พี หน้านะครับผม อาจจะได้ยินแน่นอนนะครับผม โอเคผมสำหรับ อี พี ต้องขอกราบสวัสดีทุกคน แล้วก็ขอกราบลาทุกคนกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย